ตอนนี้นะครับรถไฟขบวน ที่สองห้าแปดนะครับขบวนธรรมดาที่สองห้าแปดนะครับต้นทาง น้ำตกปลายทางธนบุรีนะครับกำลังจะเข้าจอดที่ป้ายหยุดรถทรงพลนะครับอำเภอบ้านโป่ง ราชบุรีนะครับ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับไม่มีเมฆฝนนะครับ ได้ยินเสียง หวูดรถไฟมาแต่ไกลนะครับ ได้ยินเสียงเร่งเครื่องเป็นเอกลักษณ์นะครับสำหรับวันนี้นะครับขบวนธรรมดาที่ สองห้าแปดนะครับวันนี้ทำขบวนโดยปู่ GEK นะครับ สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด วันนี้ทำขบวนโดย สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ นี่นะฮะปู่ GEK สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด ทำขบวนรถไฟธรรมดาที่ สองห้าแปด นะครับ ต้นทางน้ำตกปลายทางธนบุรีนะครับ จอดที่ ป้ายหยุดรถทรงพลนะครับ วันนี้ผู้โดยสารโล่งมาก สองห้าแปดนะครับกำลังเคลื่อนตัวออกจากป้ายหยุดรถทรงพลนะครับ วันนี้ผู้โดยสารโล่งมากนะครับบนขบวนแทบไม่มีผู้โดยสารเลยนะครับ